เอาเลย
พร้อมนะคะ
อ่ะพี่แอฟคะวันนี้มาเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์เป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ โอ๊ยแอฟรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้นะคะสำหรับนางมโหธรเทวีค่ะ
อย่างวันนี้ชุดที่ใส่เป็นยังไงบ้างครับพี่แอฟมีความยากง่ายยังไง
โอ้โฮ ต้องเรียกได้ว่าแอฟรู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสใส่นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าผ้านี่ก็คือปักใหม่เลยเนี่ยค่ะปีกแมงทับนี่ก็คือ ปักเป็นงานมือปักใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อให้เข้ากับ ชุดของนางสงกรานต์ปีนี้เพราะว่าเป็น ท่านก็ทรงนกยูงนะคะก็เลยเป็นเหมือนปีก
ค่ะ
เป็นเหมือน ปีกนกยูง
แต่มันนานมากแล้วเนาะที่ไม่เห็นพี่แอฟแบบแต่งเต็มขนาดนี้
ใช่ค่ะใช่
เออ
ก็ตั้งแต่สุริโยไทย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ศรีอโยธยา
นเรศวร
นเรศวร
เออ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมพี่แอฟหรือว่า
เออ
หลังจากนั้นก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นไทยคนละยุคกันค่ะ
พอนานๆทีได้แต่งแล้วเป็นไงครับพี่แอฟ
องลงไหมคะ
มีความสุขแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดไทยค่ะ
หนักไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องทองทั้งหมดเนาะ
หนักค่ะเพราะว่าทุกอย่างเป็นของจริงแล้วก็เป็นของเก่าทั้งหมดค่ะทุกชิ้นส่วนเลยค่ะทุกเครื่องประดับในวันนี้เลยค่ะ
เห็นว่า reference
ตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอเอาเข้าจริงพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีได้ใส่ก็ลืมเรื่องน้ำหนักไปหมดเลยค่ะ
อะไรมันยากสุดครับในการแต่งตัวครั้งนี้ หัวไหมหรือว่าเพราะมันต้องดึง
เอาเป็นว่าแอฟคงเป็นบทบาทที่ง่ายสุดค่ะต้องยกเครดิตให้เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ
เพราะว่าเห็นว่า reference คือมาจากโบราณจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้แอฟน่าจะเป็นงาน แบบว่าในส่วนที่พักง่ายสุดอย่างที่บอกทีมเสื้อผ้าหน้าผมทำการบ้านกันหนักมากแล้วก็ตอนแต่งตัวทุกอย่างก็นุ่งสด
แสดงว่าทุกอย่างก็อิงทางเขาเรียกว่าอะไรทางตำนานเขาหมดเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะก็คือตามคอนเซปต์เลยค่ะก็คือปีนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ มากับนกยูงค่ะ
อ่ะให้พี่แอฟฝากเชิญชวนครับให้คนมาเที่ยวสงกรานต์ครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะมาเที่ยวงานสงกรานต์กันที่นี่นะคะที่นี่วันนี้เดียบอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะกับงานมหาสงกรานต์ วันนี้เป็นวันแรกนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันที่นี่ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้พี่แอฟไปไหนครับ พักผ่อน
สงกรานต์ปีนี้เหรอคะก็อยู่กับครอบครัวค่ะ
เออ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกๆคนด้วยเหมือนกันนะคะช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่เราทุกคนได้มาอยู่รวมกันหลายหลายคนได้กลับบ้านแล้วก็แน่นอนทุกคนมีวันหยุดนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้เวลาช่วงวันหยุดนี้กับครอบครัวกับคนที่เรารักค่ะ
อย่างพี่แอฟเคยมี feel แบบว่าเล่นน้ำปะแป้งอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่แอฟ
ค่ะ
แบบเล่นน้ำสงกรานต์
เล่นน้ำปะแป้ง
มีไหม
อะไรเงี้ยมีไหมมี feel ไหม
มีเคยยิงปืนฉีดน้ำไหมพี่แอฟ
ไม่มีนานแล้วค่ะ
จริงๆมันมีไหมมีปะแป้งยิงปืนฉีดน้ำขึ้นกระบะอุ้ย
เออ โอ้ย
รู้เลยอ่ะ
มีไหมฮะ
อาฉีดน้ำคงมีขึ้นกระบะ
เออ
กระบะยัง
ยังค่ะ หรือว่าเราจะลองปีนี้
มันต้องได้สักอย่างเหมือน
แถวแถวไอคอนสยามเนี่ยมีไหม
จริงๆอยากลองไหมลองปลดปล่อยไหมแบบฉีดน้ำสาดน้ำแบบ
ใช่อยากค่ะอยากค่ะ
เออ
อุ๊ยยิ่งอากาศปีนี้แอฟว่าโอ้โฮทุกคนจะต้องมีความสุขในการเล่นน้ำมากๆ
ปีใหม่อะคะชวนไปไหนไหมคะ
ถ้าได้อาจจะได้เห็นพี่แอฟแบบ ข้าวสารสีลมเนาะ ยืนปืนสีดาบอะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเราจะอยู่
ไม่น่า
สยาม
ไอคอนสยาม
โอเค
โอเคเราต้องพาปีใหม่ไปเล่นน้ำด้วยไหมคะคุณแม่คะ
อ๋อแน่นอนค่ะ
คนนั้นน่าจะอยากเปียกนะแม่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเขาเคยร้องขอพี่แอฟไหมครับว่าแบบว่าอยากเล่นน้ำสงกรานต์แบบ
อยากเล่นน้ำอยากสาดน้ำ
feel แบบสาดน้ำจริงๆต่างๆเงี้ย
อา ก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ปีนี้เขามี request ไหมว่าจะไปที่ไหนแบบอยากไปเองหรือว่าไปแบบต้องพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
แต่ต้องมีแน่นอน
แต่ก็ใกล้แล้ว
ใกล้ๆแหละ
เริ่มต้องทำใจไหมฮะเพราะว่าก็ยิ่งโตขึ้นทุกปีทุกปีไงพี่แอฟเออ
ก็คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะค่ะ
เขามีข
มันก็มีทั้งง่ายและยากขึ้น
อไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรงี้บ้าง
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าครอบครัวกับเพื่อนๆก็คือสนิทกันหมดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไปกับเพื่อนก็คือครอบครัวเพื่อนด้วยหมายถึงมีผู้ปกครองด้วยแอฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ก็คือเรียกว่ายังอยู่ในวัยที่อยู่ในสายตาอยู่เนาะ
ใช่ค่ะแน่นอน
ตลอดเวลา
ค่ะ
ก็คือเป็นพี่สาวน้องสาวได้เหมือนไปดูคอนเสิร์ต
วันนี้ก็เกือบจะมาด้วย
พี่สาวน้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเราต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
เออ ได้ พี่แอฟอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่
วันนี้เขาก็ตื่นเต้นว่าคุณแม่จะได้แบบใส่ชุดไทยเป็นนางสงกรานต์
ว่า
เขาได้เห็นหรือยังคะ
ได้เห็นนะคะอู้เขาให้ไลฟ์ตลอดเลยค่ะ <laughs> วิดีโอคอลค่ะว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาชอบให้คุณแม่ตัวใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะชอบมากชอบมาก
เพราะว่าปกติอย่างปีที่มีรดน้ำอะไรนะพาไปรดน้ำพระหรือว่าพาอะไรอย่างนี้มีปีนี้มีไหมครับ
มีค่ะก็ปกติแล้วก็จะสรงน้ำพระทุกปีอยู่แล้วค่ะแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
อืมอ่ะพี่แอฟอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละคร
ค่ะ
ล่าสุดมันมีภาพแชร์
แชร์เรื่องแชร์จูบกันแบบทุกคนตกใจ
แอฟตกใจตกใจกับเรตติงมากกว่าค่ะ
เออเรตติ้งดีมาก
เขาบอกว่าเรตติ้งสูงที่สุดในละครล็อตหลังค่ะ
โอ้ช่องวันออกตัวแรงมาก
โอ้อันเนี้ยแอฟต้องแบบ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยค่ะ มันเป็นความชื่นใจ ที่คนกลับมาแบบว่ารักในการดูละครไทย
อืม
แล้วคนก็ให้โอกาสในความเป็นหัวข้อของละครเรื่อง เรื่องง่ายคือเรื่องผัวๆเมียๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนยอมแบบให้โอกาสเปิดใจแล้วพอดูจริงๆเฮ้ยมันได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆค่ะอันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะอันนี้ไม่ได้พูดในนามของแอฟคนเดียวนะคะก็คือพูดในนามของทีมงานทุกๆคนเลยค่ะที่มีส่วนในเรื่องนี้ค่ะแอฟว่า
อ่า
มันจะ เป็นที่รักของคนดูณตอนนี้ขนาดนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งอะค่ะ
เรียกว่าคิดไม่ผิดใช่ไหมฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แอฟก็จะไม่รับละครแนวนี้เลยอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกคิดไม่ผิดเลยที่รับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่รับเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำแล้วค่ะ
อ่า
จริงๆแล้วสุดท้ายถ้าผลลัพธ์ออกมากระแสตอบรับจะดีหรือไม่ดีแอฟก็รู้สึกว่า แอฟตัดสินใจถูกแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้ว
แล้วเล่าถึงฉากจูบหน่อยพี่แอฟ
ค่ะ
แต่หลายคนก็ไม่ค่อยเห็นพี่แอฟแบบ
อาจจะยอมจูบจริง
จูบจริงอะไรอย่างเงี้ย เนาะครั้งนี้ทำไมถึง ยอมครับ
จริงๆจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อา
ที่เล่นจริงนะคะแต่ว่า
อืม
สำหรับแอฟมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะความกังวลความยากมันไม่ได้อยู่ที่การจูบเพียงอย่างเดียววันนั้นจริงๆแอฟเครียดด้วยหลายๆอย่างเลยค่ะคือ
อืม
เพราะว่าเป็นฉากที่บัวบงกช ระบายความเสียใจความอัดอั้นมันคือทุกๆอย่างเลยค่ะมันไม่ใช่แค่เสียใจแค่เศร้าอย่างเดียวแต่มันคือความเจ็บปวดความอัดอั้นกับสิ่งที่อดทนมาสิ่งที่เพิ่งเจอในวันนี้คือทุกความรู้สึกแบบ ความรู้สึก108เลยที่พรั่งพรูออกมาและตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่ <chuckles> คุณทนาย <chuckles> ก็เข้ามาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
พอดี
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความรู้สึกลึกๆว่าเราก็เปิดกับผู้ชายคนนี้ไม่งั้นก็คงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอฟรู้สึกว่าในแง่นักแสดงอะ มันยากมากๆในการรวมหลายๆความรู้สึกแล้วก็การไล่ลำดับความรู้สึกไปจนถึงที่กว่าจะถึง love scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่แบบ เรารักกันแล้วก็จูบกันอันนั้นมันก็จะง่ายกว่าของแอฟมันร้องไห้ไปด้วยแล้วเราก็ต้องมีหลายๆความรู้สึกในนั้นนะ
แต่นอกจาก นอกจาก ฉากจูบและท่าของแม่แอฟอะค่ะแบบแรกๆของเขาแซวว่าแบบ มันเป็น curve ได้มันดูแบบเซ็กซี่มาก
แต่อันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
ดูรายละเอียด
เออเออ
อันนั้นมันคือมันต้องจัดสรีระยังไงแบบ อะไรวะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษผู้กำกับเลยละกันค่ะ โทษพี่สันเลยละกันค่ะเพราะว่าพี่สันเป็นคนดีไซน์ให้นางเอกนั่ง แบบว่าจิบไวน์ อยู่บนเคาน์เตอร์ครัวค่ะแต่จริงๆพี่สันก็เลือกจุดนี้เพราะว่าบอกว่า มันเป็นจุดที่ครัวเปรียบเสมือนเป็นชีวิตของบัวบงกชเลยค่ะบัวบงกชใช้ชีวิตวนลูปอยู่แต่ในนั้นซักผ้าล้างจานทำอาหารทำขนมคือทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเขาอยู่ตรงนั้นแล้วพี่สันก็ทิ้งท้ายว่าแล้วความรักเขาก็เกิดตรงนั้น
กี่เทครับพี่เอฟ
แต่เห็นมีคนแซวไหมคะ
แต่จริงๆเขาก็โดนยื่นใบหย่าตรงนั้นเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นคนแซวไหมคะแบบโอ๊ยทำไมแบบ
ท่าเธอเป๊ะขนาดนี
มันต้องทำมันเป๊ะ
อ๋อแต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆตอนนั้นโฟกัสอยู่แค่แบบ
้
เราเจออะไรบ้างเราเจออะไรอยู่แล้วผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเรา ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันไปตามอารมณ์ของบทใช่ไหมพี่แอฟณตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อาจจะโพสเจอร์อาจจะยกความดีให้พี่สันหรือเปล่าเขามอง
ค่ะ
ค่ะ
ขาดเนาะ
ค่ะ
แต่คนก็แซวว่าแล้วตัวจริงจะดูได้ไหมฉากนี้
กี่เทค
อ๋อต้องได้ค่ะ
เขาดูอย่าง
มี feedback มา
ดูหรือยังครับพี่แอฟ
ค่ะดูค่ะดู
ตัว
เพราะว่าไวรัลมันเยอะเต็มโซเชียลไปหมดเขาต้องเห็นบ้างละค่ะเนี่ย
ค่ะ อ๋อดูค่ะ ต้องดูค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างกับที่ปรึกษาละครของเราคนนี้
ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเก่งมาก
เออ
เขาทนดูได้ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
เขาทนดูได้เนาะ
ไม่รู้ทนหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูค่ะ
เขาปิดตาอย่างนี้ไหมครับพี่แอฟ
ไม่แน่ใจไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่เขาก็ชมเนาะว่าแบบดีมากเก่งมาก
ค่ะ เพราะอย่างที่บอกก็มีอะไรก็ปรึกษาตลอดเลยค่ะตลอดเลยค่ะ ก็อาจจะติดตามผลงาน
อย่างพี่แอฟได้เล่าให้เขาฟังก่อนไหมครับว่าวันนี้จะแบบอาจมีฉากอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
คือปกติคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าจะไม่ว่าจะฉากรูปแบบไหนก็เล่าตลอดค่ะ
ให้ทำใจไว้ก่อนเนาะให้เขาทำใจไว้ก่อน
ไม่หรอกค่ะ ก็เป็นการบอกเล่าปกติ
หลังจากนี้มันจะเริ่มเพิ่มเติมไปกว่าเดิมไหมครับ
เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็มีอีกค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือแจ้งให้ทราบหรือว่ายังไง
แจ้งให้ทราบ
บอกให้รู้
เรียนไว้เพื่อทราบ
มีอีกนี่คือจะแบบมากกว่านี้หรือว่าแบบมันจะระดับนี้ไป
แม่ไม่อยาก
อยากให้ติดตามค่ะอยากให้ติดตามค่ะ
ส่วนใหญ่จะ take เดียวผ่านเลยไหมครับพี่แอฟถ้าสมมติ love scene อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อะค่ะ ส่วนใหญ่เพราะว่า อารมณ์มันเยอะอะค่ะว่าพี่สันก็ค่อนข้างเข้าใจแล้ว พี่สันเป็นผู้กำกับที่จะรู้จักธรรมชาติของนักแสดงแต่ละคนค่ะ
อย่างทางตรีเองเขา เกรงไหมฮะที่จะแบบต้องมา love scene กับพี่แอฟอะไรเงี้ย
ก็ตรีก็บอกว่าตรีเกรงนะคะ แต่ว่าแอฟเห็นเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นได้เลยไม่เกรงเลยนะ
แต่เขาก็เหมือนแอบเกรงใจทางคนของเราเหมือนกัน
เหรอคะไม่หรอกค่ะถ้าเขาจะเกรงใจส่วนใหญ่ตรีก็ชอบพูดว่าเขาเกรงใจแอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าคือการทำงานเราเต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบโฟกัสกับบทได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยซึ่งตรีก็ทำได้แบบเต็มที่จริง ๆ แล้วมันก็ช่วยส่งอารมณ์ซึ่งกันและกันค่ะ
หลังจากนี้เรื่องแบบแนวนี้พี่แอฟจะรับอีกไหมคะถ้าแบบมีติดต่อมา
แนวแบบสามีภรรยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
หรือว่าแบบ
แล้วแต่บทเลยค่ะ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็น แนวนี้แต่มันสร้างประโยชน์ให้คนดูแอฟก็คงสนใจค่ะ
หลังจากนี้มี ต่อเลยไหมครับพี่แอฟ
ยังค่ะยังค่ะ
พักก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ที่หมอลักษณ์ดูดวงของราศีพี่แอฟแบบว่าปีนี้ให้แบบคนที่มีคู่
ค่ะ
ให้รวบรัดแต่งเลยพี่แอฟมีความคิดเห็น
คนมีคู่ให้รวบรัดแต่ง
ให้รวบรัดอ๋อค่ะ
ที่หมอลักษณ์บอกว่า ถ้าคนมีคู่อ่ะเขาจะให้แบบ แนะนำให้แต่ง
ให้แต่งเลยรีบแต่ง
อ๋อค่ะ
คิดไหม
รีบแต่งไหมครับ
ที่ถามไปเมื่อวันเสาร์พี่แอฟบอกยังไม่ได้ดูอะครับ ที่บอกว่าลืม เป็นไงบ้าง
ก็อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่วันนั้น ก็ได้ยินแค่นี้ก็รู้สึก เออมันเป็นสิ่งดีๆรู้สึกเป็นสิริมงคลก็ happy แล้วค่ะ
ก็เลยต้องทำตามนิดนึง
ค่ะทำยังไงอะคะ
อันนี้ต้องบอกผู้ชายหรือเปล่า
ให้รวบรัดแต่งอย่างเงี้ย
คะ แอฟไปรวบใครเดียว
จริงๆพอหมอลักษณ์เขาพูดมาเราเขามีแนะนำต่อไหมครับหลังรายการหรือว่า
ไม่กล้าถามต่อเลยค่ะ
เออ
ไม่ค่ะจริงๆแล้วมันก็คือถ้าเกิดเวลาแอฟเชื่อว่าทุกๆคนก็เหมือนกันถ้าเกิดโดนทักแล้วมันเป็นเรื่องดีๆเป็นสิ่งดีๆอะ
ก็ยิ้มยิ้มเนาะแม่เนาะ
เออเราก็ยิ้มรับแล้วเราก็แค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะ
แต่
เออ
ถ้า
มันไม่กดดันใช่ไหมพี่แอฟไม่กดดันใช่ไหม
ดีกว่าไม่สบายใจ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แต่ทุกคนลุ้นมากเลย
ถ้ามีคนพร้อมจะมารวบรัดเรานี่พร้อมแต่งไหมคะ
ว้า ไปละ
ก็ <chuckles> ไม่รู้
เนี่ยกดดันแล้วเนี่ย
อันนี้กดดันละ
ตอนนี้กดดันแล้ว
เออไม่ได้กดดันกับอาจารย์แล้วนะกดดันทางนี้
กดดันคำตอบเองเออ
เออ
ก็อย่างน้อยเราก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างน้อยก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีทั้งที่มันก็ แปลว่าน่าจะมาถูกทาง
อ่า
ก็เป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็
แต่คนก็ลุ้นมากว่าอาน่าจะต้องแล้วล่ะ
เออ
ชอบเหลือเกินคู่นี้อะไรเนี่ย
เออต้องแก้เคล็ดกันหน่อยเออ
ลุ้นอยากให้แต่งเร็ว
ลุ้นด้วยค่ะ
เออ
ๆลุ้นด้วย
หลายคนอยากเห็นแม่มีความสุขไปเรื่อยๆไง
ใช่ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่า
อยู่กับน้อง
การที่แอฟได้ทำงานที่แอฟทำแล้วมีความสุขแล้วคนดูดูแล้วมีความสุขเช่นเดียวกันหรือการที่คนพูดอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออยากเห็นแอฟมีความสุขอันเนี้ยคือความสุขของแอฟค่ะ
อ่าจบสวย
ก็ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครั บ
โอเคค่ะ
แต่
คน